กฤษณะ
ว่าไงวะ
ผู้หญิงคนนู้นเนี่ยมันจะมากเกินไปแล้ว
จริง
น้องนุ่นจ๋า
เดินชนมึงเนี่ยไม่ยอมขอโทษสักคำ
ถูก
เราเป็นเสือเป็นโจรทำอย่างนี้ใครรู้ใครเห็นเดี๋ยวเขาจะไม่กลัวเรา
ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
เอาอย่างนี้
เอายังไงเพื่อน
มึงเข้าไปขู่เลย
ขู่เลยเหรอ
ขู่เลย
ได้
มันต้องกลัวมาเลยขู่เลย
คนอะไรเดินไม่ดูตาม้าตาเรือ เฮ้ย ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
นี่
แค่แค่กูดูนะขากเสลด
ผมรอเล่นเฉยๆ
เออ
ผมจะเอาจริงจังกับคุณนะ
<laughs>
<laughs> ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้ามายามฉันได้ขนาดนี้
แล้วยังไง
นี่ หน้าตาก็สวย
ขอบใจ
แต่ปากดีไปหน่อย
ไอ้ปากเสีย
อยากจะรู้จริง
ทำไม
แต่งตัวก็ สวยพอดูได้
แน่นอน
เป็นลูกคนมีสตังค์สินะ
โอ้ยตาถึงนะเนี่ย
เป็นใครกัน
โอ้ยอยากจะรู้
อยากรู้
เวลาถามชื่อผู้หญิงเนี่ยถามเพราะๆเป็นไหม
เออ
ฮะ
ถามว่าอะไร
อ้าว
คุณครับ
เออ
ชื่ออะไรครับคุณคนสวยพูดอย่างเงี้ยเป็นหรือเปล่า
เออ เออเราเป็นผู้ชายเราอยาก
กูเป็นโจรกูพูดไม่ได้หรอก
อยากถามชื่อผู้หญิงก็ต้องใช้คำพูดเพราะๆพูดตอนที่มึง
พูดว่าไง มึงสอนกูเลย
ไอเนี้ยเอ้าเดี๋ยวกูสอนนะตอนแรกมึงเข้าไปก่อนอกผายก่อนอกผายเออไล่พึ่ง หน้าตึง ตาโต ตูดรีบมึงเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินแบบนี้เดินไปเลยเดินไปเลยเออเดินไปเลยเออ เออ มึงเหมือนซีอุยวะเพื่อน คุณครับพูดว่าคุณครับ
อะไร มันขัดกูมากเลยนะ
เออบอกมึงพูดเลย คุณครับ
คุณครับ
คุณชื่ออะไรหรอครับ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
บอกชื่อเรียงเสียงนามให้ผมไม่ได้รู้จัก
บอกชื่อเรียงเสียงนามให้ผมได้รู้จัก
ได้
ไม่บอก
อ้าว
แล้วบอกว่าพูดดีแล้วจะบอกไง
มัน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 ไม่หวานไปหรือว่ามันต้องหวานกว่านี้ป่ะ
เอาวางวันนี้เลยดิ
คุณครับ
ก็ ไม่เดิน
เอาให้เหมือนนะ
เสียงสองไงเสียงสองเสียงสามคือผู้หญิง
กูเป็นโจรนะเนี่ย
อ้าวมึงต้องพูดไปก่อนเพื่อเขาจะไอ้นี่คุณครับ
คุณครับ
ตัวเองชื่ออะไรอะครับ
ตัวเองชื่ออะไรครับโอ้โหดูปัญญาอ่อนเลยเนี่ยเติ้ล
กูชอบมาตลกดี
นี่
ไม่บอกมีอะไรมะ
อ้าว อ้าว
ปาดัง
ฮะ
อ้าว
บอกไปแล้วว่า
แล้วบอกไม่บอกอะไร
ไอ้เติ้ล ลูกคนมีตังค์
พูดไปแล้วเหรอ
เออ
ชื่ออะไรไม่ชื่อ
อืม
ชื่ออีหนันนี่เอง
นี่ไอ้ปากเสีย
โอ๊ย
อุ้ย
ฉันชื่อปานันลูกสาวคนสวยของคุณแม่หนอกทิงนองหน่อย
อ๋อเคยได้ยินแล้วเป็นลูกคนมีสตังค์นี่
โอ้ อืม
รับรองเลยถ้าเธอรู้ชื่อฉันเธอจะหนาวไปทั้งตัว
โอ้ ตายแล้วตายแล้วทำไมจ๊ะที่บ้านเนี่ยขายถังน้ำแข็งเหรอ ฮะ
ไม่ไม่ได้ขายทางน้ำแข็งเว้ยนี่จะแนะนำให้รู้จักฉันในนามขุนโจรกฤษณะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ป้านั้น
หนาว หนาวแล้ว
โจร
ฟันออกปากไปเลยหนาวไปแล้ว
อืมเขาฟันเหยิน
โจร
กลัว
ไอ้ปักหมา
อุ้ยกลัว อุ้ยกลัวกลัวด้วย
ขอโทษทีเถอะ ด่าหัวหน้าแล้ว
กลัวกลัว
อ่า
ถ้าด่าขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เป็นโจรโจร เป็นโจร
กลัวเฮ้ยกลัวดูดิดูดิ
อุ้ยหนาว
อุ้ย
กลัว เขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่านะ
เฮ้ยกลัวกลับเถอะ อีก
เป็นโจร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 ที่เขาต้องต้องจี้ต้องปล้นหรือเปล่าหยุดนะเอาทรัพย์สินมา กลัวไหมกลัวไหม
สนุกไปเลย
ไอ้โจรห้าร้อย
เออ ฮะ
ไม่กลัวเลยเหรอ
ทำไมต้องกลัวด้วยฮะไอ้พวกโจรเนี่ย
ฉันเป็นขุนโจรเธอไม่กลัวเลยหรือไง
ไอ้พวก ไอ้พวกตลาดล่างน่ะไม่
โอ้โห
โอ้โห
กลัวหรอกนะ
แม่งด่าโจรตลาดละ
แม้ไอ้ตลาดบน นี่
ทำไม
หน้าตาสะสวยอ่ะ
เออ
อย่ามายุ่ง
มีอุ๊ย
อะไรอะไร ระแวงอะไรกัน
อะไร
อะไร
งงไม่มี
ไม่ของพี่ร่วงเมื่อกี้นี้
ใช่
เออ มั่ว
แบงค์พันตรงนี้หายไปละ
อ๋อ
อ๋อ อะไรนะ
แบงค์พัน
เอาอันนี้แบงค์ร้อยก็ฉันของฉันนั่นดิ
นี่อย่ามาเล่เหลี่ยมนะเสียเวลาคุย
ก็มันเป็นโจรนี่หว่าเฮ้ยมานี่
อะไรเนี่ย
เอาไป หน้าตาสาสวยอ่ะ
แล้วหรือ
ถามคำหนึ่ง
ทำไม
มีผัวยัง
โอ๊ย
หืม
ไม่มีเว้ย
หืม
นี่ถอยออกไปเลย
เดี๋ยวผลักนะ เฮ้ย
ทำไม
บอกว่าอย่าผลักไง
ทำไมจะ
โอ
ผลักทำไม
้ย
เฮ้ ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่กล้า
รถ รถทัวร์อย่าเพิ่งมาครับจอดรอหน้าปากซอยก่อนไม่มีอะไร
กล้า
กูไม่กล้าทำหรอก
เออกูรู้
มีผัวหรือยัง
ไม่มีเว้ย
ถ้ายังไม่มีผัวลองเป็นเมียโจรดูไหมล่ะ
โอ้ย ไอ้ทะลึ่ง ทุเรศ
ทุลัง
ปากเสีย
ไม่ต้อง ทำเปยเย้ยยันไปเลยปานัน คนยิง ถึงพี่เป็นโจรก็จริง ไม่ทำในสิ่ง หยาบร้อน
ถอยออกไปนะ
เม็ดสวยเซ็ก เอ็กเอิม ช่างสวย สะบึม ทุกแบบ
อืมน่าเกลียด
อย่ามายวนยั่ว ยีตัวแสบ
หวงแดกซะด้วย
เขาเรียกสวยแบบ โดดพล คุณโจรยังพี่ มีราคา ผิดลู ระยะ อ่อนโยน
ถอยออกไปนะ
ก็ลองดู
นี่ทุเรศ
ทำไม
ไม่ชอบ
เหรอ
ถอยคุณจรคุณเจงได้ฟังแล้วแสง
เฮ้ย
ลำไส้ ยศศักดิ์ก็เสื่อม
ไหม
ไม่เลื่อมใส แม้หาง
จะแอคทำไม
ตาซ้ายไม่สน หัวใจแข็งปึง ตึงเปลี้ยชาติไหน ก็ไม่เจียผัวโจร
ปะโถ ยแป๊บแป๊บโถย
แป๊ะ แป๊ะ อ้าวเตะกูทำไมอ่ะ พูดเดียวกัน การ
ทำไมมีอะไรปะ
เธอบอกว่าไม่รักโจรข้าอยากจะรู้โจรมันไม่มีไอ้นั่นหรือไง
ใช่
เอออะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอะ
ไอ้นั่นอะ
อะไร
หมายถึงอะไรไอ้นั่นอ่ะ
หัวใจไง
อ๋อ
โจรก็มีหัวใจลองรักโจรสักครั้งจะเป็นอะไรไปนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะถอยออกไปฉันรีบ
ฉันไม่ถอย
นี่
ฉันไม่หยุด
หยุดหยุด
อืม
และแล้วฉากที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
ฉากอะไรวะ ฉากอะไรวะ
อย่านะ
ผมรู้ ว่าคุณรอตอน
บอกให้หยุด
เฮ้ยนี่เฮ้ย
หยุดนะนี่
ขัดขืนขัดขืน มานะ
วันนี้ได้จูบจริงสักทีครับท่านผู้ชม
แม่
แป๊บ
เฮ้ย
แป๊บ
เอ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 ้ยเอ้ย
แป๊บ
เอ้ยแม่ข้างหลังเมื่อกี้เขาตะโกนมาบอกว่าน้องนุหอมจริงน้องนุ่นช่วยตบจริงหน่อยค่ะเขาพิมพ์มาตะโกนมา เขาเขาตะโกนมาจริง
มึงมากูนะไอ้เติ้ล
ก็มากับแคร์เขาพูดเอาใจแฟนคลับหน่อย
แม่ไม่ต้องขอ
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูจัด
เอออย่าหนีอย่าหนี
โอ้ย
เออ จูบจริงมันต้องตบจริง
ตบดังซิมเลยครับ
แปะ อย่ามายุ่งนะ
อย่านะ
ตบแรงเลยเหรอ ถ้าตบแรงอ่ะ ฉันหอมแรงนะบอกก่อน
เอ้ย
แป๊บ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 
เอ้ย เอาละขอเล่นเรื่องนี้อีกสี่เดือนเต็ม
มีความสุข
มีความสุข
เออ
สนุก
มันซื่นใจ
มันซื่นใจ
มันซื่นใจใช่ไหม
อย่าเก่งหน้าอย่าเก่งหน้าอย่าเก่งอย่าเก่งหน้า ปล่อยธรรมชาติ
โอ้ย เฮ้ย มานี่
อย่านะ โอ๊ย แข็งไว้ปานันแข็งไว้ ขืนไว้ โอ้ย
เจาะยางก่อนได้วิ่งไม่ได้ มานี่
อย่านะ
เป๊ป เป๊ป เป๊ป
เดี๋ยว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 ไอ้
เป๊ป
เขาจูบกันหมายไม่ได้หนังสงคราม
มันลุ้นน่ะ
เอาเลยเว้ยถอดเพิ่มถอดแล้วเว้ย
แข็งไว้ปานันแข็งไว้
มัน
มึงจูบกูมาหลายงานแล้วนะ
เออ
ฮะ
เออ
มันซื่นใจมากไหม
มันมันซื่นใจแต่ว่า แต่มันก็เจ็บอยู่นะ
เอาแต่คุ้ม
ผู้ชมบอกเอาอีกเอาอีก
เก่งเก่งเก่ง ยิ้มใหญ่ซูมครับซูมเลยครับ
โอ้ย
หยุด หยุด
เออ
ไม่ต้องหอม กูหอมเอง
เอ๊ะ
โอ้ยชอบ สุดยอด
มึงของจริงมึงนะของแท้
ใครเชียร์น้องแป๊บสองเสียงหน่อยจ้า
แป๊บ